โลกลืมไม่เลยเห็นเขาแยกอาหาร ย่านบ่ได้ <laughs> ตาซองน้ำจะแนวกินนะ <laughs> นอ โอ้ยมันกิเลสหลายหลวงพ่อเนี่ย นะ <laughs> เมื่อใหม่เมื่อใหม่เมื่อใหม่เนาะ เห็ดใหม่เนาะ ของใหม่กับพวกปนี่ละเนาะ ทกทกเท่าเท่าสั้นๆทั่วๆอยู่ ของใหม่ นะไปเลย นะจังน้อยก็เคยชินดอกเนาะ เมื่อนี้ก็ได้ จัด อาหารแยก ไอ้นั่นไปเนาะ ก็ถือว่าสิไวขึ้นเนาะหลวงพ่อก็ถือบ่ได้เว้าดนเนาะ ปกติก็เว้าดนเทื่อก็ที่แล้ว นะ เลยว่าเจ้าของก็บ่อยากเว้าคือกันเด้ จักสิเว้าหยังก็ดอกกระเดีย เนาะ คำบ่เว้าปฏินั่งจมผมอยู่ก็จะบ่คือ เขาเลยไม่มาจอปากกับเว้าไปเองซะละเนาะ วันที่27เนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็จะบวชพระอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ถือว่า คงจำนวนไม่น้อยอะเนาะ วันที่22 23ก็จะเข้ามาเข้านาคเนาะ เข้านาค ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพร่วมบวชพระนะก็ยินดีนะยินดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเครดิตก็ได้ <laughs> มีพระเจ้าพระสงฆ์มาบวช เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลวงตากลับมองว่าเป็นความเจริญงดงาม ที่มีคุณบุตรคุณธิดาเข้ามา ปฏิบัติธรรมบวชนะ ตอนนี้ครูบาโย่งก็ทำที่พักชั่วคราว คงพักได้10 กว่ารูปว่างั้นนะ ก็ สาธุการด้วยเนาะ ส่วนทางแม่ชีนะ ก็พยายามทำอยู่กำลังหา ช่างเข้ามาทำเพิ่มขึ้นให้ได้ เดือนหนึ่งให้ได้15 หลังอะเนาะ คงจะพออยู่ถ้าทำไป นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ถ้าทำเสร็จ ภายในปีหน้าในเสร็จแน่นอนนะเนาะ คำว่าครบอ่ะมันไม่มีที่จะสร้างต่อก็ รับแม่ชีได้ประมาณจำนวน200นะ รับพระได้ประมาณ150รูปนะประมาณนี้ก็คือเต็ม พื้นที่แล้ว นะ คือกุฏิก็350หลังพอดีคนละหลังนะ คิดว่าปีหน้าคงจะทำเสร็จเลยนะ เหลืออยู่150หลังนะ ประมาณนี้150หลังเดือนละ10หลัง10หลัง10หลังเนี่ยเนาะ ก็15เดือนก็ครบเนาะ ปีหน้าเสร็จแน่นอน ปี66นะ ที่จริงต่อไปก็ประเคนตรงนั้นเลย เดี๋ยวอันนี้เขาจัดมาให้ก็ได้เนาะ ประเคนตรงนั้นนะ <coughs> ประเคนจากอาจารย์แดงไปเลยนะพรุ่งนี้นะ <coughs> หลวงตาคิดว่าเสร็จ แน่นอน 150หลังปีหน้า ก็ถือว่าเต็มมาตา รับได้350นะแม่ชี200พระ150เนาะ นะประมาณนี้สำหรับฆราวาสญาติโยมก็จะมีกุฏิต่างหากไม่เกี่ยวกับ350หลังเนี่ยนะ ก็พออยู่ได้อยู่เนาะ สำหรับ เครื่องอยู่อาศัย นะปัจจัยสี่เนาะ ก็ถือว่า พอไปพอมาอยู่นะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิด เศรษฐกิจไม่ดี เมื่อเศรษฐกิจไม่ดี โยมไม่มีตังค์ นะพระจะเอาตังค์มาจากไหนถ้าไม่เอาจากโยมจริงไหม ที่มาสร้าง นะเพราะพระก็ไม่ได้ทำงานไม่มีอะไรเนาะ นะ ก็ต้องอาศัยญาติโยมนะ แต่ดีหน่อยเนาะ ว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ มีกัลยาณมิตรที่เกื้อหนุน อยู่ คนละเล็กละน้อยนะทุกเช้าทุกวันนะ ยังพอเดินไปได้อยู่เนาะ ก็300-400ชีวิตเนี่ยอยู่รับได้อยู่นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตาก็ ถือว่า ยังพอ ถูๆไถๆ อยู่ ไม่กลัวหรอกเพราะว่ามีอีคำเงิน อีคำเงินจัดให้หมดนะฮะ เวียงดาราก็เนี่ยสองคนเนี่ยโอ้ยสบายว่างั้น นะ มีกาแฟให้กินก็พอแล้ว เอาละ แต่นักปฏิบัติเราถึงจะอยู่ร่วมกันมากมายเนาะ ถ้าเรารักษาตัวเองก็มันรักษาคนอื่นนะ มันก็เลย ไม่ค่อยปัญหานะมีนะขนาดนั่งอยู่คนเดียวก็ยังมีปัญหากับตัวเองเลย นะ ยังเถียงกันอยู่ในสมองเลยไอ้ดีกับไอ้ชั่วยังต่อยกันอยู่ <laughs> นะภาษาอะไรถ้าเรานั่งดูอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นนะความคิดปรุงแต่งเนี่ยนะ ร้ายกาจมากเนาะ นะ เราจะเห็นความคิดเนี่ยแหละนะ คิดดีรู้คิดชั่วรู้อย่างเงี้ยเนี่ย นั่งมองอยู่ซึ่งความคิดเนาะ เห็นอยู่ซึ่งความคิดเห็นอยู่ซึ่งสังขาร นะ มีสติตามรู้ตามดู เห็นไหมสิกขติสิกขติ สิกขติแปลว่าสังเกตสังเกตบ้านเฮาเอิ้น สังห้อมซ่อมเบิงจอบเบิงบ่เป็นจอบเบิงผู้อื่นนี่ จอบเบิงเจ้าของ มันจอบเบิงผู้อื่นระวังมีดก็จิ้มตาแล้วนะระวังเด้อ นะ เขาจะหัวจะสวนผู้อื่นเลยเด้ นะ สอบเบิงจอบเบิงซ่อมเบิง มีสติจ้องอยู่เนี่ย เห็นอยู่ซึ่งความคิดเนาะ คิดดีก็รู้คิดชั่วก็รู้แน่นี่ตัวสติตามรู้ตามดูนะ เนี่ย นั่นแหละคือเรียกว่า ภาวนาหรือพัฒนา พัฒนากรรม เพราะว่าถ้าเรามาอยู่ร่วมกันมากๆเนี่ย มันก็มีอะไรตามมาเพราะคนต้องกินเนาะ ไม่จะกินอย่างเดียวนะกินแล้วก็ต้องขี้ด้วยจริงไหม นี่แหละนี่แหละมันก็ต้องทำมีทั้งที่กิน และที่ขี้นะเห็นไหม แล้วก็ต้องมีน้ำอาบน้ำดื่มน้ำอะไรหลายๆอย่างปัจจัยสี่นะ เขาเรียกนะ แต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย คิดว่าพร้อมอยู่สำหรับ เรื่องขบเรื่องฉันเนาะ แต่เรื่องที่พักพาอาศัยเนี่ยยังต้องรีบสร้างอยู่นะทำอยู่ นะ พ่อใหญ่ใบเฮ็ดเมื่อวานนี่ยักอันล่ะ ฮะ เฮ็ดรถเข็นไหม ได้เท่าไหร่วันทำโอ้เยี่ยมเลยนะ ฝีมือมากใครว่าทำวะ โบนัสอ่ะโจนัสอ่ะ โอ้เยี่ยมสาธุเหมือนในเรือมิตรเลยนะ เห็นไหม ทำรถ นะ ทำรถเข็น อ่ะ เห็นไหมถ้าแยกไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะ ก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จไวขึ้น <laughs> อีเจิ้นมันหัวเราะ เฮ้ย ไอ้แป๊ว กูบอกเสร็จไวขึ้นอีเจิ้นมันหัวเราะอะไรมึงรู้ไหม <laughs> กูก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ กูไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีฮะ อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกปา ยันโดปนโสยะธามณิโชติระโสยะธาอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลังสาธุโอ้พยายามเพชรมันคือขัง เฝ้ากินเฝ้านอน
ไม่ หนาก็ยังฟากระโต๊ะให้เห็นเนาะ นั่นเด้ บ่ทันได้เวียด <laughs> คือว่า เห็นเนาะ แม่ชีก็ล้นแล้วนะครับ ก็ ท่านหลวงตาก็จะทำการขยายศาลา อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าจะขยายแบบไหนอะไรยังไง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไป